สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคมครับ วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันมากมายนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมา 4 คู่นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเซียนบอลไว้พิจารณานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝาก เว็บ W88 นะครับ เว็บตรงเว็บดี เว็บมาตรฐานเว็บระดับโลกนะครับ สนใจก็สมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดอยากมีเว็บเอาไว้ใช้งานเสี่ยงโชคเสี่ยงทายมีครบทุกอย่างจบในเว็บเดียวนะครับ สนใจก็สมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หรือแอดไลน์มาได้นะครับ ก็มีไลน์กลุ่ม VIP นะครับทีเด็ด ตอนนี้ไลน์กลุ่มก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับ เมื่อคืน ในหน้า YouTube ก็ให้บาเยิร์นมิวนิกไปนะครับ ก็เข้า เต็มๆนะครับ เป็นไปตามคำทำนายครับ ไม่มีอะไรพลิกโผเมื่อคืนบอลไม่ค่อยพลิกเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะมีหลายๆคนน่าชื่นตาบานครับ ก็น่าจะ มีกำไรกันครับ ก็เข้าไปทำกำไรกันได้ที่เว็บไซต์ W88 ครับ สนใจก็สมัครคลิกลิงก์ได้นะครับ หรือ ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เพียงแค่สมัครเล่นเว็บเดียวกับ W88 ก็จะได้เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ ในกลุ่มไลน์ยังเข้าต่อเนื่อง ยังไม่พลาดครับ ไปดูความพร้อม ของคู่แรกกันเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอล สกอตแลนด์ครับ สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับ เป็นคู่ระหว่าง กลาสโกว์เรนเจอร์นะครับ จะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซนต์มิเรนครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มนะครับ คู่นี้สถิติ Head to Head ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นเรนเจอร์นะครับที่เอาชนะได้หมดที่พบกันนะครับ ทั้ง 5 นัดครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของเรนเจอร์นะครับ ก็มีชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดแพ้กับเลเวอร์คูเซ่นไป 1-0 ครับ ผลงานดีนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเซนต์มิเรนครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุด มีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับ เกมนอกบ้านโดยเฉพาะเกมรับจะหนักไปทางแพ้นะครับ จากสถิติที่เจอกันก็ยังเป็นทางฝั่งเรนเจอร์นะครับที่ทำได้ดีกว่าครับส่งบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งเรนเจอร์นะครับ แต่ก็ได้เล่นในบ้านด้วยสำหรับเกมในลีกแล้วพวกเขา มักจะชนะแบบถล่มทลายนะครับ ยิงสกอร์ไม่เกิน ขออภัยครับยิงสกอร์นี่ ระดับ 2 ลูกขึ้นไปตลอดครับสำหรับในลีก ดูแล้วน่าจะเอาชนะไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 นะครับ ก็เป็นเรนเจอร์นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะเซนต์มิเรนไป3-0 คู่นี้ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านครับกลาสโกเรนเจอร์นะครับ ไปต่อที่คู่ที่2นะครับ ก็เป็นฟุตบอลฟินแลนด์นะครับ เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์ตูคูนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาก้านะครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางฝั่งอินเตอร์ตูคูนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับ เอาชนะได้หมดที่พบกันนะครับ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังสุดของอินเตอร์ตูคูนะครับ ก็มีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับมาริฮามไป0-2 นะครับ ผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับ ถึงแม้นัดล่าสุดจะพลาดท่ามานะครับ แต่ดูแล้วผลงานโดยรวมก็ทำได้ดีนะครับ ก็เป็นเกมเยือนนะครับ แต่เกมนี้จะได้กลับมาเล่นในบ้านครับสำหรับอินเตอร์ตูคูนะครับ เกมในบ้านพวกเขายังไว้ใจได้นะครับ ทรงบอลเกรดบอลก็ยังเหนือกว่าฮาก้านะครับ ฮาก้านี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดของพวกเขานี่ก็มีเสมอ 3 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดนี้ก็แพ้กับเฮลซิงกิไป0-2 ผลงานไม่ดีนะครับ ยังไม่ชนะใครนะครับ 6 เกมหลังนี้แพ้รวดนะครับ ขออภัยนะครับ มีเสมอกับแพ้จะหนักไปทางแพ้นะครับสำหรับทีมเยือนฮาก้าดูแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งอินเตอร์ทูคูมากกว่านะครับ ที่น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดก็ 3-0 นะครับ เป็นอินเตอร์ทูคูนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะฮาก้าไป3-0 คู่นี้ฟันธงเชียร์เจ้าบ้านนะครับอินเตอร์ทูคู มาต่อที่คู่ที่3นะครับ ก็ เป็น โรเซนบอกนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชาร์ปบอกนะครับ ก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 1ครับ
ที่มันอยู่ค่ายมันอ่ะ
คู่นี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดของโรเซนบอกนะครับ ก็มีชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเฮาเกซุนไป0-1 ครับ ผลงานถือว่าทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนชาร์ปบอกนะครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดก็มีชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเฮาเกซุนไป0-0 นะครับ เสมอกับเฮาเกซุนนะครับ ขออภัยเสมอกับเฮาเกซุนไป0-0 ครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นโรเซนบอกนะครับ โดยเฉพาะเกมในบ้าน ชัยชนะส่วนใหญ่ก็จะได้มาเกมในบ้านครับสำหรับโรเซนบอก สำหรับชาร์ปบอกและออกนอกบ้านไม่ค่อยดีนะครับ ผลงานนี้ ยังกระท่อนกระแท่นนะครับ เกมนอกบ้าน
มึงจะเอายังไง
ออกนอกบ้านนี่จะหนักไปทางแพ้นะครับ ดูแล้วทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งโรเซนบอกที่น่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับ
นะอีลำแยนเป็นคนกตัญญูนะ
เนื่องจากโรเซนบอกเกมในบ้านพวกเขานี่มักจะคว้าชัยชนะได้ตลอดครับ โดยเฉพาะเกมรุก
คนดีมันเป็นคน
แพ้ยากแล้วก็เหนียวแน่นมากครับ บวกกับชาร์ปบอกนะครับ เกม นอกบ้านแพ้ ไม่ดีอยู่แล้วนะครับ เละเทะอยู่แล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นทางฝั่งโรเซนบอกน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาดก็ 2-1 นะครับ ก็เป็นทางฝั่งโรเซนบอกนะครับ ที่เปิดบ้านเอาชนะชาร์ปบอกไป2-1 ครับ คู่นี้ก็ฟันธงเชียร์ เจ้าบ้านครับโรเซนบอก มาต่อที่คู่สุดท้ายนะครับที่เอามาฝากในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นคิมานอกนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เซลติกนะครับคู่นี้ก็จะเป็นฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับเป็นฟุตบอลสกอตแลนด์ครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มนะครับคิกออฟกันเวลา 5 ทุ่มนะครับ ผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะครับก็เป็นเซลติกนะครับที่เอาชนะได้หมดครับทั้ง 5 ครั้งที่พบกันช่วงหลังนี้เซลติกเก็บได้หมดนะครับเป็นเซลติกที่ทำได้ดีกว่าครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับคิมานอกนะครับ ก็มีเสมอ 2 แพ้ 3 นะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับ แอมิตันไป1-0ครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับจะหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ5 นัดหลังนี้ยังไม่ชนะนะครับ จะหนัก ไปทางแพ้นะครับผลงานย่ำแย่มากครับ ส่วนทางฝั่ง เซลติกนะครับก็มีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับนัดล่าสุด ก็เสมอกับอิเบอร์เนียนไป3ประตู ชนะ อิเบอร์เนียนนะครับ3-1นะครับผลงานดีมากครับทรงบอลเกตบอลนี้ยังเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับเซลติกเกมรุกค่อนข้างจัดจ้านหลากหลายแล้วครับ เซลติก ก็เป็นทีมที่เวลาเล่นในลีกนี้ทำได้ดีนะครับจะเก็บชัยชนะได้ตลอดเหมือนกับเรนเจอร์นะครับ ในลีกแล้วน่าจะกินขาดครับ เป็นเซลติกเรนเจอร์สำหรับ
ตอนแรกก็ไม่กล้าร้องไห้ค่อยแต่
บอล สกอต2ทีมนี้จะผูกขาดตลอดนะครับ
เลยพ่อแม่อีจ้าไม่เคยว่าลูกเลยนะ
และก็จะยิงประตูได้เยอะครับแต่ละนัดนี่ก็ยิง2ลูกขึ้นนะครับสำหรับ2ทีมนี้ดูแล้วน่าจะเป็นเซลติกนะครับที่เจอ กับชัยชนะได้นะครับถึงแม้จะมาเยือนก็ตามครับ บวกกับคิมานอกเกมรับค่อนข้างเสียประตูง่ายครับส่งบอลเกตบอลก็ยังเป็นรองเยอะนะครับดูแล้วไม่น่าจะต้านทานแนวรุกของเซลติกได้นะครับ
อีจ้าไม่เวอร์เท่าอี
สกอร์ที่คาดก็
ก่อนทำศัลยกรรม
1-3นะครับขออภัยนะครับ
อีจ้ามันไม่ได้ทำศัลยกรรมมันทำแค่
ก็เป็น คิมานอกนะครับที่เปิดบ้านแพ้ให้กับเซลติกไป1-3คู่นี้ฟันธงเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับเซลติก สรุป 4 ทีมนะครับที่เอามาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่ง เรนเจอร์อินเตอร์ตูคูเซลติกแล้วก็โรเซนบอกนะครับ4 ทีมที่มาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งเรนเจอร์อินเตอร์ตูคูเซลติกและโรเซนบอกนะครับ ส่วนทีเด็ด1ตัวเน้นๆนะครับทีเด็ดที่มั่นใจมากที่สุดสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางฝั่งเรนเจอร์นะครับทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นเรนเจอร์นะครับสำหรับทีเด็ด 100% สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อนๆในพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับแล้วก็ เพื่อนๆสมาชิก ท่านใดที่ อยากมีเว็บเอาไว้เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็ต้องเว็บ W88 นะครับสนใจสมัครก็คลิกลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิป เพียงแค่คลิกเข้าไปรวดเร็วก็เข้าไปสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันได้เลยนะครับชื่นชอบแบบไหนก็ เสี่ยงโชคเสี่ยงทายกันได้เลยนะครับมีครบทุกอย่างจบในเว็บเดียวนะครับเกมออนไลน์
พ่อมันเป็นคน
เกมเสี่ยงทายมากมายนะครับ
มันบอกถ้าพ่อมันเต้นให้รอบ
มีเลือกให้หลายรูปแบบมี
พ่อมันก็เต้น
สนใจก็สมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็
รอบละแสน
เรามีกลุ่มไลน์นะครับสนใจก็ ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ก็เพียงแค่สมัคร
ไอ้นั่น
เล่นกับเว็บ W88 ก็เข้ากลุ่มไลน์ได้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอด้านล่างครับเป็นไลน์กลุ่ม VIP ยังเข้าต่อเนื่องครับหลายกลุ่มนี้ผม
ไปเอาอีก
เป็นคนคัดเองกับมือนะครับ
ไอ้นู้นน่ะ
ยังเข้าต่อเนื่องนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกคนโชคดีสำหรับค่ำคืนนี้นะครับสวัสดีครับ
ไอ้นั่นก็ร่อนเยอะ